มาพบกับรายการใหม่ของผมนะครับ ซึ่งรายการนี้จะสอนคณิตศาสตร์อย่างเดียวนะครับ อ่า จากโจทย์เนี่ยกำหนดให้นะครับ สามเหลี่ยมบวกวงกลมบวกวงกลมเท่ากับสี่สิบเก้า สามเหลี่ยมบวกสามเหลี่ยมบวกวงกลมเท่ากับหกสิบสอง สามเหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่นะครับ วิธีแรกนะครับ ให้เราแทนค่าครับ ซึ่งมันยากนะครับ ซึ่งมาดูวิธีสองดีกว่านะครับ วิธีของผมนะครับ อ่ะ วิธีของผมมาจะมาเลยนะครับ จะเริ่มเลยนะครับ อ่า แสงอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะปรับปรุงนะครับ อันดับแรกนะครับ อ่า ให้เรานับดูก่อนนะครับ ว่ามีสามเหลี่ยมกี่กี่วงนะครับ อ่า มีอยู่สามวงนะครับ สามเหลี่ยม แล้วก็มีวงกลมกี่อันครับ มีสามวงนะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ทั้งหมดนะครับ ให้เรานำมาบวกกันนะครับ ก็เป็นเก้าสิบเอ็ดก็เป็นอันนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับผม ดังนั้นเราเขียนเป็นสมการได้ว่า โอเคนะครับ เขียนเป็นสมการได้อย่างนี้นะครับ สามเหลี่ยมคูณสามบวก อ่า วงกลมคูณสามเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับสามเอ้ย เท่ากับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ อ่ะ เราจะมาดูกันเลยนะครับ เราก็ย้ายสามไปหารนะครับ ย้ายสามไปหารนะครับ อ่า เราก็ย้ายสามจากไอ้นี่ไปหารนะครับ ก็สิบเอ็ดก็หารสามเท่ากับ อ่า สาม สามสิบเจ็ดนะครับ แต่อันนี้คืออะไรครับ มันเป็นค่าของ เป็นค่าของ เอ่อ วงกลมเนี่ย บวกสามเหลี่ยมนะครับ วงกลมบวกสามเหลี่ยมเท่ากับสามสิบเจ็ดนะครับ ซึ่งเราต้องย้อนกลับมาดูสมการนะครับ ว่าเราจะหาค่าได้ไงนะครับ อ่ะ ผมเลือกใช้เป็นสมการแรกแล้วกัน วงกลมบวกสามเหลี่ยมเท่ากับสามสิบเจ็ดงั้นก็แสดงว่าสองอันนี้ หรือว่าสองอันนี้บวกกันแล้วเท่ากับสามสิบเจ็ดนะครับ ผมจะหาค่าของสี่สิบสองนะครับ ด้วยการเอา เอ้ย สี่สิบ สี่สิบเก้าเนี่ย ลบ อ่า สามสิบเจ็ด ก็เป็นสิบสองครับ ผมสรุปได้ว่า อ่า เจ้าอันเนี้ย เจ้าวงกลมเนี่ย เท่ากับสิบสอง มาตรวจสอบคำตอบกันนะครับ เราก็ทำการแทนค่าลงไปเลยนะครับ อ่าซึ่งเราจะ วงกลมเนี่ยเท่ากับสิบสอง ซึ่งอ่าสองวงเนี่ย บวกกันเท่ากับยี่สิบสี่นั้นยี่สิบสี่บวกอะไรเท่ากับสี่สิบเก้า สี่สี่เหลี่ยมก็เท่ากับยี่สิบห้าเออสามเหลี่ยมก็เท่ากับยี่สิบห้าดังนั้นเรามาดูสมการแรกนะครับ เป็นแทนค่าลงไปเลยบวก สิบสองบวก สิบสองเท่ากับ เอ่อ เจ็ดเก้านะครับ สี่สิบเก้าแล้วมาดูสมการที่สองครับยี่ยี่ห้าบวก ยี่ห้าบวกสิบสอง เท่ากับหกสิบสองอ่ะ ก็จริงนะครับซึ่งข้อนี้ก็ตอบ ยี่สิบห้านะครับ